ถ้าหากว่าเอ่ยคำว่าโฮโลแกรม เชื่อว่าหลายๆคนคงคุ้นเคยเป็นอย่างดี
อันนี้เคยได้ยินกันมาบ่อยมากๆค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าโฮโลแกรมนั้นถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีสร้างภาพเสมือนที่ทำให้หลายๆคนนั้นรู้สึกตื่นเต้นในยุคใหม่ๆที่ออกมา
ค่ะ
เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้หลายคนตื่นตาตื่นใจ แล้วถ้าหากว่าเรากลับไปดูไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์นะครับ อย่างเรื่องของ Iron Man เห็นไหมครับทำไม Iron Man นั้นเขาถึงไปโผล่ที่นู่นที่นี่ได้
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นลักษณะของการใช้ภาพแบบโฮโลแกรมเหมือนกันนะครับ และสำหรับคนที่เคยดูคอนเสิร์ตของศิลปินที่คุณชื่นชอบ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเสียชีวิตไปแล้ว แล้วเขาสามารถทำให้ศิลปินคนนั้นปรากฏบนเวทีคอนเสิร์ตได้ จี้เคยคุ้นเคยไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะรู้สึกว่าจะมีเตอร์ลิจินนะครับ มี Big D2B ใช่ไหมครับมีอีกหลาย ๆ คนที่แต่ว่าต้องทุ่มทุนเยอะเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าเทคโนโลยีนี้นั้นในอดีตเนี่ยถือได้ว่าต้นทุนค่อนข้างสูง
ค่ะ
ปัจจุบันพอมันมีวิวัฒนาการมากมายเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้การใช้โฮโลแกรมนั้นพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง จนวันนี้มีคำว่า HoloLens เกิดขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวเรามารู้จักโฮโลแกรมกันก่อนดีไหมครับ
ค่ะ
ครับผมโฮโลแกรมนี่นะครับก็คือรูปแบบของภาพที่ถูกสร้างขึ้นด้วยกระบวนการที่เรียกกันว่า holography เป็นเทคนิคการบันทึกภาพที่ทำให้มีการสร้างออกมามีมิติ มีความลึกแล้วก็มีความนูน ยกตัวอย่างเช่น รูปในบัตรเครดิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบันที่สามารถยกระดับการบันทึกออกมาเป็น 3D โฮโลแกรมหรือโฮโลแกรม 3 มิติ ก็เลยทำให้ภาพที่ออกมานั้นมีความสามารถในเรื่องของการลอยตัวมองแล้วเหมือนกับจับต้องได้เลยทีเดียวนะครับ หลายคนก็คงเคยเห็นภาพแบบนี้ในภาพยนตร์เรื่องของ Iron Man และรวมไปถึงเรื่องของคอนเสิร์ตของศิลปินหลาย ๆ ค่ายที่ทุ่มทุนสร้างเพื่อที่จะให้บรรดาแฟนคลับนั้นรู้สึกมีความสุขกับการที่ได้พบกับศิลปินในดวงใจอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้มีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดไปไกลมากเลยนะครับ ว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราจะพบว่ามีการใช้เทคโนโลยีที่นำเสนอเป็นภาพเสมือน
ค่ะ
เวลาจี้จะไปซื้อคอนโดมิเนียม จะไปซื้อบ้าน เดี๋ยวนี้อาจารย์เชื่อว่าแทบจะไม่ต้องเดินทางไปไกล
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ รวมแม้กระทั่งการซื้อรถสักหนึ่งคัน เพราะว่ามันมีเรื่องของเทคโนโลยีภาพสามมิติออกมา และถ้าหากว่าจี้ไปที่โชว์รูมนะครับหรือว่าไซต์ที่เขาเป็นสำนักงานขายคอนโดนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาให้จี้ใส่นี่ครับเป็นแว่น VR
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะสามารถเดินไปเดินมาห้องนั้นห้องนี้ปรับฟังก์ชันได้นะ
ใช่ค่ะ
นึกออกไหม
นึกออกค่ะ
เป็นแบบนั้นเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่มีชื่อของ AR แล้วก็ VR สองตัวเนี้ยกำลังเปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์การมองของเราให้เป็นภาพเสมือนจริง3มิติ จับต้องแล้วมีความรู้สึกได้เหมือนกับเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง ๆ เลยทีเดียว
ค่ะ
เอาล่ะ และทีนี้ Hololens นี่คืออะไร Hololens นี้นะครับก็คือเทคโนโลยีใหม่ที่พัฒนาขึ้นจากความร่วมมือของ NASA และทาง Microsoft ครับ เป็นอุปกรณ์สวมใส่ชุดที่มีลักษณะคล้ายกับแว่นตาทำให้ผู้สวมใส่นั้นสามารถมองเห็นภาพโฮโลแกรม หรือภาพ 3 มิติ และยังจับต้องได้จริงอีกด้วยนะครับคราวนี้ก็เหมือนกับในหนังจริง ๆ เลยนะครับ ซึ่งเจ้าแว่น Hololens นี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์เขาเรียกกันว่าเป็นแบบ standalone ไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์อื่น ๆ ใดๆเลย เพราะว่ามันมีความสามารถในตัวของมันเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับ มันจะต้องมีหน่วยประมวลผลในตัวของมันก็คือ CPU มีตัว GPU ก็คือเรื่องเกี่ยวกับกราฟิก และอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือตัว HPU หรือ Holographic Processing Unit นะฮะ ซึ่งเจ้าตัว HPU เนี่ยจะทำหน้าที่ในการรับข้อมูลจากเซ็นเซอร์ ตรวจจับความเคลื่อนไหว และทั้งหมดนี้ก็จะทำให้วัตถุที่อยู่ในจินตนาการเนี่ยกลายมาเป็นของจริงขึ้นมานะครับเซ็นเซอร์หรือว่า IMU นะครับจะทำให้ HoloLens เนี่ยรู้เลยทันทีว่าเอ๊ะผู้ใช้เนี่ยเคลื่อนศีรษะไปทางไหนอย่างไร และเขาก็มีกล้องนะครับความละเอียดระดับ Full HD ให้ด้วย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏอยู่กับสายตา ก็จะทำให้ผู้ใช้นั้นสัมผัสได้ถึงบรรยากาศและอรรถรสได้อย่างเต็มที่ทีเดียวครับ
ค่ะ
ระบบปฏิบัติการของ HoloLens นี้ใช้ Windows 10 นะครับ ก็เลยทำให้สามารถใช้แอปพลิเคชัน จากระบบปฏิบัติการดังกล่าวได้สบายมากเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงความสามารถในการรันแอปพลิเคชันข้ามแพลตฟอร์ม จากทั้ง PC สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แล้วก็ Xbox ได้ด้วย ตอนนี้ทาง Microsoft เองก็มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่จะมารองรับความสามารถของ HoloLens เอาไว้มากมาย เช่น 3D Design และซอฟต์แวร์การสร้างวัตถุต้นแบบจาก Holo Studio ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้ปรับเปลี่ยนวัตถุนะครับ 3D ได้ตามใจต้องการเลยทีเดียว และข้อมูลใน HoloLens นี้จะถ่ายโอนไปยัง PC ได้ทาง Micro USB ครับ โอ้สิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นถัดจากนี้ไปเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีการสร้างวัตถุต้นแบบ 3 มิติ โดยนักจินตนาการก็ดี หรือว่านักพัฒนาก็ดีเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถสร้างหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมาได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากถัดจากนี้ไปเราจะเห็นความล้ำของสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น บอกได้เลยว่ามาจากเทคโนโลยีตัวนี้ และทำให้โลกใบนี้น่าจะเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะเลยทีเดียวครับ
จะทำให้เราเกิดความสนุกสนานในการคิดในการสร้างสรรค์แล้วก็พัฒนาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะอาจารย์
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างบางอย่างที่เขาจะทำได้
ได้
โดย HoloLens นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนารถยนต์โดยใช้ HoloLens นะครับ พัฒนาในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆสำหรับการประชุมทางไกลแบบเห็นภาพของจริงนะครับ อันนี้ออกแบบมาสำหรับพนักงานที่อาจจะอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม มีแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า TU Surf ที่สามารถสำรวจพื้นที่เกิดเหตุอาชญากรรมด้วย HoloLens ได้ แก้ปัญหาการปนเปื้อนและความคลาดเคลื่อนของหลักฐานในที่เกิดเหตุ มีแพลตฟอร์มหนึ่งนั่นก็คือ Holographic Navigation ที่ใช้ HoloLens ช่วยในการผ่าตัดเส้นประสาท บริเวณไขสันหลังได้อย่างแม่นยำมากขึ้น และรวมไปถึงการพัฒนาการตรวจหาเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายด้วยเครื่อง MRI โดยใช้อัลกอริทึมควอนตัมบนคอมพิวเตอร์ และก็ HoloLens เนี่ยนะครับ แสดงให้เห็นว่า HoloLens นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็น Professional Platform สำหรับนักพัฒนาที่จะใส่จินตนาการลงไป แล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับงานหลากหลายชนิดเลยทีเดียวครับ